One, two, three, come on!
สวัสดีแฟนๆ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำงานกับผมนะครับ ก็ อาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับพาเพื่อนไปทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะไปที่ไหนนะฮะแล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับผม ไปติดตามชมกันเลยครับผม ก็ อยู่ที่ เพิ่งจะผ่านสี่แยกช้างมานะครับ สี่แยกช้างมาคือ <laughs> เนี่ยครับกำลังจะไปออกตรงเส้นที่เป็นเส้นเมนหลักนะครับของ เส้นที่จะเข้านครนายกนะฮะก็จะเป็นเส้นเมนนั่นแหละก็คือถ้าเกิดมาจากทางองครักษ์นะครับ ก็จะออกเส้นนี้แหละ นะครับ ก็คือถ้าถึงแยกตรงนี้ นะครับ ก็เขาเรียกว่าแยกสุพรรณิกานะครับ ก็จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะ เข้ามาที่แยกช้างนะครับ ผมก็นี่นะฮะแล้วก็จะเบรกทำไมนะฮะ <laughs> นี่ฮะแยกสุพรรณิกา ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีการกล้องสั่นหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ทำเองคนเดียวทั้งหมดนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายการพูดการหาสคริปต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียวสุดๆนะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะไม่ชอบทำงาน หลายคนนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันวุ่นวายนะครับ ชอบนึกจะทำอะไรก็ทำอ่ะอยากจะ แวะกินข้าวตอนไหนก็แวะ กินน้ำแวะนอนเล่นหรือจะทำอะไรมันตะแวะได้หมดนะครับถ้าเกิดมาหลายคนมันก็เดี๋ยวมึงหิวเดี๋ยวกูมึงหิวอะไรเงี้ยมัน วุ่นวายนะฮะ สังเกตนะครับวันนี้รถเยอะพอสมควรนะครับผมทางด้านฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะแต่ว่า วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เท่าไหร่วะ 12 นะครับเดือน12นะครับก็เป็น12 12นะครับของปี63นะฮะ เป็นวันที่ วันเสาร์นั่นแหละก็จะมี การมาเที่ยวครับของนะฮะสังเกตดูทางขวานะฮะรถทางขวา เข้ามาในจังหวัดนครนายกเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเข้ามาเที่ยวกันแหละ นครนายกเป็นจังหวัดที่ จังหวัดท่องเที่ยวอย่างที่หนึ่งนะครับที่ ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับจะไม่ค่อยมีคนมากมายมาเที่ยวเพราะว่าหนึ่งคือ ส่วนมากจะทำงานกันและทำไมนครนายกถึงแบบไม่ค่อยมีคนมาค้างอะไรเยอะเพราะหนึ่งคือมันใกล้นะครับ มันใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง คนกรุงเทพก็จะมากับเงี้ยขับมอเตอร์ไซค์กันมาหรือว่ามาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ ถ้ามาแล้วสามารถกลับได้ก็กลับแต่ว่าส่วนมากก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อยู่นะครับพักผ่อนนะเพราะรีสอร์ทที่นครนายกเยอะมาก ผม เมื่อก่อนตอนสัก15 ปี20 ปีที่แล้วตอนที่ผมวัยรุ่นอยู่อ่ะ กูเคยวัยรุ่นได้เหรอวะ ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตัวเองนะครับป๊อกป๊อกไปที่ น้ำตกสาริกาไปเที่ยวเขื่อนอะไรอย่างเงี้ย เที่ยวน้ำตกบ้านตัวเองเงี้ย จะมีรีสอร์ทแค่แบบ สักถ้าใหญ่ๆก็มาสัก3 4 5รีสอร์ทเองแล้วก็เล็กๆสัก6-7รีสอร์ทเป็นบังกะโลเป็นพวก โฮมสเตย์อะไรประมาณนี้แต่ณตอนนี้นะครับ ขับไปตอนไหนนะครับก็เจอแต่รีสอร์ทเจอโฮมสเตย์เยอะไปหมดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ผ่านมาตามระยะเวลานะครับก็มีการพัฒนาการ ที่ดินหรือว่าคนกรุงเทพก็มาซื้อที่ที่นี่เยอะคนต่างจังหวัดก็มาซื้อที่นครนายกเยอะเพราะว่าตอนปี54นครนายกไม่โดนผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนะครับ ทำให้หลายๆครั้งนะครับมี เหล่าบรรดา คนมีตังค์นะครับแล้วก็ดาราก็มาซื้อที่นครนายกเยอะนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ผ่าน ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่โหน่งไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ผมกำลังจะเดินทางไปขายของที่ หนองเสือปทุมธานีนะครับนี่จะเป็นวัดดังของนครนายกนะครับอีกที่หนึ่งก็คือ วัดธรรมปัญญานะฮะ นี่วัดธรรมปัญญา มีหลวงพ่อเสาห้าด้วยนะครับ เสาหกเสาเจ็ด กูหาบาปใส่หัวกูอีกแล้ว นะครับผม ก็นะครับก็นี่นะระหว่างทางก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะ ก็ขับรถกันมาสัก พักหนึ่งแล้วฮะก็ ข้างหน้านะครับจะเป็นแยกนะครับแยกที่ คนรู้จักกันหมดนะครับ แยกบางอ้อ บางอ้อ เล่นคนเดียวเงียบคนเดียว นะครับก็จะเป็นแยกบางอ้อครับเป็นแยกหลักนะครับคือ ถ้าคนที่มาจากกรุงเทพนะครับเข้ามาทางองครักษ์เนี่ยนะฮะ ก็จะถึงแยกบางอ้อนะครับ ถ้าแยกบางอ้อก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเข้าไปที่อำเภอบ้านนานะครับเราไปออกที่สระบุรีได้นะครับผมถ้าตรงมานะครับก็จะเข้าที่ตัวเมืองจังหวัดนครนายกนี่แหละนะครับเพื่อ ไปตามสถานที่ต่างๆที่ผู้ท่านต้องการจะไปเที่ยวกันนะฮะ นี่ ทุกสถานที่จะมีป้ายบอกนะครับผมว่า ไปที่ไหน ถนนเส้นไหน รังสิตกรุงเทพบ้านนาแกงคอยบอกหมดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ไหม ก็เพิ่งจะทำ ถนนตรงสี่แยกเสร็จนะครับผมนี่นะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมทำทั้ง4ด้านเลยนะครับเพื่อ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไมน่าจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับว่า มีการจอดรถกันเยอะเป็นแยกใหญ่อย่างเงี้ยเพื่อจะให้จอดรถกันง่ายๆโดยที่แบบไม่ต้องมี พื้นที่ขรุขระอะไรประมาณนี้เพื่อความสะดวกและเปล่านี่ติดรถติดนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแวะทานข้าวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊ใจนะครับเจ๊ร้านที่ ผมสนิทนะครับเพื่อ ในข้าวเช้านะครับตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วนะครับข้าวเช้ายังไม่ได้ทานนะเพิ่งออกจากบ้าน งานดีนะฮะ ไฟเขียวเรียบร้อยนะครับผมเราเดินทางกันต่อนะครับเนี่ยร้านข้าวผมอยู่ข้างหน้านี่แหละ ชื่อร้านเจ๊ใจนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้า เพื่อนๆอยู่แถวนี้เป็นเพื่อนผมใน YouTube หรือว่า เป็นคนรู้จักกันนะครับที่ดู YouTube อยู่นะครับก็ แถวอยู่แถวบ้านนานะครับแวะทานกันได้นะครับ ร้านเจ๊ใจเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับอร่อยพอสมควร <laughs> อร่อยมากครับใช้ได้ครับแล้วก็ เป็นไปตามโภชนาการทุกอย่างนะครับผมอร่อยราคาถูกนะครับแล้วก็ มีโครงเข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับที่ตอนนี้รัฐบาลก็ทำให้นะครับก็ เราก็จ่ายกันแค่ครึ่งเดียวนะครับก็สามารถนำเงินเข้าบัญชีแล้วก็ นำไปสแกนนะครับแล้วก็ทางรัฐก็จะจ่ายครึ่งหนึ่งเราก็ครึ่งหนึ่งนะฮะ อีกครึ่งหนึ่งที่รัฐจ่ายให้เดี๋ยวเขาก็มาเก็บของเราเองนั่นแหละ ผ่านภาษีของเราเอง เนี่ยช่องคุณจะบินช่องคุณจะบินเพราะอย่างเงี้ย นี่นะครับ นี่นะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือนะฮะระหว่างทางก็จะมีครับร้านค้าขายพวกเนี้ย ของผลไม้ปลาสลิดทอดปลาแดดเดียวเยอะไปหมดนะฮะนี่ แต่ก็จะมีร้านกุ้ยช่ายบ้านนาอยู่ในทางเข้านะครับตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับร้าน เจ๊ใจ ต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเย็นตาโฟนะครับนั่นป้าย นะครับ เดี๋ยวไปทานก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว น้ำตกน่ากินไหมล่ะ
A few moments later.
เรียบร้อยหมดเรียบร้อย โล่งๆหน่อยเพราะว่า สายแล้วไปครับกินเสร็จแล้วก็ออกทำงานนะครับผม รุยสู้ๆ
A few moments later.
ครับเพื่อนๆก็ จบไป1วันนะครับ วันนี้นะครับ ก็เย็นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ขับรถกลับมาจาก คลองสามนะครับ 5:39 นาทีนะฮะใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่ารถติดอย่างที่บอกแหละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนนี้นะครับว่ารอบๆเป็นยังไงบ้างนะฮะ บรรยากาศตอนนี้คือผมกลับมาแล้วก็ตอนนี้อยู่แยกวัดอุดมนะครับ จะเลี้ยวไป รับของนะครับ ไปรับของของกินนะครับ ซื้อไว้ที่ หมู่บ้านบ้านไร่นะครับ ก็คือวันนี้ทำกับข้าวกินกันครับพรุ่งนี้หยุดนะฮะ ครับผมก็วันนี้จบทริปไปนะครับ วันนี้1วันทำงานเต็มๆนะครับเป็นไงเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็ติดตาม คลิปทำงานผม จะพยายามลงทุกวันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะฮะก็คือถ้าเกิดไม่ยุ่งวุ่นวายก็จะลงให้นะครับทำทุกวัน ก็จะมีข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการขายหรือว่าแต่ละวันมาให้ดูนะครับ ผมอาจจะ สนุกบ้างไม่สนุกบ้างขำบ้างไม่ขำบ้างเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับ อาจจะขำคนเดียว เล่นมุกแป๊กคนเดียวก็ตามนั้นนะครับ ผมยังไงก็ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามขอบคุณครับ บ๊ายบาย